หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าการนำเข้าสินค้าจากจีนแบบสั่งด้วยตัวเองกับฝากสั่งกับชิปปิ้งแตกต่างกันยังไง การนำเข้าสินค้าจากจีนแบบไหนเหมาะสมกับเรามากที่สุด วันนี้เราจะไปทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันค่ะ แบบแรกก็คือการสั่งสินค้าจากจีนด้วยตัวเอง วิธีนี้นะคะเราสามารถสั่งได้โดยทำผ่านแอปพลิเคชันหรือทางเว็บไซต์ค่ะ เช่น สั่งใน AliExpress 1688 เถาเป่า หรือว่า Tmall เป็นต้นค่ะ ซึ่งวิธีการสั่งซื้อสินค้าด้วยตัวเอง เริ่มตั้งแต่การเลือกซื้อสินค้า การติดต่อสอบถามรายละเอียดสินค้า และการชำระเงิน ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะต้องติดต่อกับทางร้านจีนด้วยตัวเองค่ะ ต้องสื่อสารภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษได้พอสมควร เพราะสั่งของจากจีนบางร้านอาจจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังค่ะ เช่น ได้รับสินค้าไม่ตรงปก หรือไม่ได้รับของตามจำนวนที่สั่งไป อีกทั้งเราจะต้องชำระเงินด้วยตัวเอง ผ่านทางช่องทางบริการต่างๆ เช่น จ่ายผ่าน Alipay จ่ายผ่านธนาคาร หรือแบบฝากจ่ายค่ะ ข้อดีของการสั่งซื้อสินค้าเองนะคะ ก็คือเราอาจจะไม่มีค่าบริการฝากสั่งค่ะ และประหยัดค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนในระยะยาว แต่ข้อเสียก็คือขั้นตอนในการสั่งซื้อสินค้าสำหรับบางคนอาจจะยุ่งยากค่ะ จะต้องสื่อสารเป็นภาษาจีนหรือภาษาที่ 2 ได้พอสมควร ซึ่งวิธีนี้นะคะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยค่ะ ต่อไปแบบที่ 2 นะคะ นั่นก็คือการฝากสั่งค่ะ หรือที่เราคุ้นๆหูกันก็คือฝากสั่งกับชิปปิ้ง ความหมายก็คือผ่านคนกลางซื้อของจากจีนมาให้เราค่ะ ต้องขออธิบายก่อนค่ะว่า การฝากสั่งกับชิปปิ้ง การบริการของแต่ละเจ้าก็อาจจะแตกต่างกันไป บางเจ้าก็อาจจะมีค่าบริการฝากสั่งจากยอดที่สั่งซื้อ เช่นเราสั่งซื้อเสื้อผ้า 1,000 บาท เขาก็จะคิดค่าบริการฝากสั่ง 50 บาท ก็จะเท่ากับ 5% ของมูลค่าสินค้าค่ะ แต่ทาง Momo Cargo ของเรานะคะ ไม่มีค่าบริการฝากสั่งค่ะ แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำในการนำเข้าสินค้า ชิ้นเดียวเราก็นำเข้าได้ค่ะ แถมใครนำเข้าสินค้าเยอะก็สามารถมาขอราคาพิเศษได้เลยนะคะ ถ้าฝากสั่งกับเราเรามีบริการช่วยหาลิงก์สินค้าให้ฟรี เรามีเจ้าหน้าที่และล่ามจีนคอยติดต่อประสานงานกับทางร้านจีนให้ค่ะ เราจะช่วยดูแลตั้งแต่การสั่งซื้อไปจนถึงสินค้าส่งถึงบ้านไปเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มีตัวช่วยพิเศษในการนำเข้าสินค้าจากจีน นั่นก็คือ Momo Cart ของเรานั่นเองค่ะ Momo Cart นะคะจะช่วยให้เราเข้าใจการนำเข้าสินค้าจากจีนได้ง่ายมากขึ้น ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถลงเรียนคอร์สกับ Momo Cart ได้เลยค่ะ สรุปแล้วข้อดีของการฝากสั่งก็คือหากเราฝากสั่งกับชิปปิ้งขั้นตอนจะไม่ยุ่งยากในการสั่งซื้อค่ะ และไม่ต้องติดเรื่องการสื่อสารกับทางร้านจีน เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยค่ะ อีกทั้งเกิดปัญหาหรือข้อสงสัยใดๆ ก็สามารถสอบถามเข้ามากับทางแอดมินของ Momo Cargo ได้เลยนะคะ